ครูอ้อยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่เห็นทุเรียนที่ครูอ้อยปลูกไว้มันแตกยอดใหม่เอามาดูกันเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ แตกออกมาเต็มเลย นี่ เห็นไหมคะ หลายใบแล้วค่ะหนึ่งสองสามสี่นะคะ เป็นใบเพสลาดแล้วสองใบ แล้วก็เป็นใบดาบอีกสองใบนะคะ นี่โอ้โหแบบประทับใจมากเลยนะคะเนี่ย ครูอ้อยตื่นเต้นมากๆเลย มาดูทุเรียนครูอ้อยกันนี่เห็นไหมคะ นี่แตกยอดอ่อนเต็มเลย นี่เพสลาดแล้วด้วยนะ ทั้งหมดกี่ใบเอ่ย นี่ แตกเต็มเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามานับใบกันนะคะ ค่ะ นี่เลยนี่ เริ่มตั้งแต่ใบนี้ นี่นะคะ ใบที่หนึ่งนะ ทุเรียนเนี่ยเพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนฝ่าๆนะคะ ที่ครูอ้อยปลูกอ่าแล้วก็ได้มีการถ่ายคลิปลงไปแล้วเนาะวิธีการปลูกเนาะอันนี้เป็นใบที่สองเพสลาดแล้วเนาะ ใบที่สามนี่นี่นี่ใบที่สามเพสลาดแล้วเหมือนกัน แล้วก็ ใบที่สี่ก็เพสลาดนี่แล้วก็เป็นดาบที่ห้านะแล้วก็เป็นยอดเนาะเป็นดาบเล็กๆเนาะนี่ เห็นไหมคะ นี่แตกยอดเต็มเลยโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนี่นะคะ นี่ อันนี้นะ ยอดต่อไปนะคะ นี่เอานับสองแล้วนะคะสองละสองยอดแล้วนะแตกนี่เพสลาดแล้วแล้วก็เป็นใบดาบนี่ ยอดที่สามนี่เลยยอดที่สามเนาะ อืม แล้วก็มายอดที่สี่นี่นี่นี่ยอดที่สี่นะ ยอดที่สี่นี่เลย ค่ะ ยอดที่สี่ ยอดที่สี่นะคะ นี่ยอดที่สี่นี่เลยนี่ ยอดที่ห้ายอดที่ห้ายอดนี้ยอดนี้ นี่นะคะโอ้โห แตกทุกยอดแตกทุกตายอดที่หกนี่เพสลาดแล้วเนาะ นี่ใบที่เพสลาดเนาะ นี่เลยนี่อันนี้เนาะนี่นี่เพสลาดนะอันนี้มีสามใบนะคะอ่ะต่อไปดูมาดูกิ่งนี้กิ่งนี้โอ้นี่ ยอดที่หนึ่งเนาะกิ่งนี้นี่ ยอดที่สองนี่โอ้นี่นะคะนี่เพสลาดแล้วเพสลาดแล้วเพสลาดแล้วเห็นไหมคะ แล้วก็ยอดที่สามยอดที่สาม นี่ ยอดที่สี่ ยอดที่ห้า ยอดที่หกนี่เห็นไหมคะโอ้โห แตกเต็มเลยนะคะเนี่ยที่ครูอ้อยปลูกแล้วทำคลิปให้ดูนะคะวิธีการปลูกตอนนี้นะคะ โอ้โหนี่ สมใจมากสวยสมใจสวยสมใจ สวยมากๆเลยนะคะ นี่อู้นี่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 สวยสมใจ อันนี้เป็นผลงานผลงานทุเรียนของครูอ้อยนะคะ นี่โอ้โหตื่นเต้นจริงๆเลย นี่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  สุดยอดมากๆ สุดยอดมากๆ อืมสุดยอดมากๆนะคะนี่ ประทับใจประทับใจ แตกยอดแล้ว โตเร็วนะคะนี่ จริงๆมันแตกหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าครูอ้อยอ่ะไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะคะเนี่ย โอ้โหประทับใจจริงๆเลยนี่นะคะ อันนี้ปลูกไว้ในเข่งนะเนี่ย ปลูกไว้ในเข่ง นี่ เข่งขนาดนี้เนาะแล้วเดี๋ยวมันโตก็จะเอาไปลงดินนะคะ นี่โอ้โห สวยงามสวยงามสวยงามนะคะ เป็นพันธุ์มูซังคิงนะคะเนี่ยประทับใจมากๆเอามาอวดกันค่ะเอามาอวดกันเนาะค่ะ โอเคนะคะช่วยกดติดตามเพจครูอ้อยสอนสูตรเซียนแก้ปัญหาโรคทุเรียนทั้งเพจหนึ่งเพจสองนะคะ สวัสดีจ้า